มัลติมิเตอร์วัดค่า DC มิลลิแอมให้เรียนเอาสีแดงไปเสียบที่ขั้วบวก ตรงนี้ซึ่งจะมีสัญลักษณ์มิลลิแอมอยู่เนี่ยเราสีแดงไปเสียบที่ขั้วบวก เอาสีดำไปเสียบที่ขั้วลบ แล้วบิดสวิตช์เลือกย่านวัดไปไว้ที่ DC มิลลิแอมตรงนี้เป็น DC มิลลิแอมบิดสวิตช์เลือกย่านวัดไปไว้ที่ DC มิลลิแอมโดยตั้งที่ค่าสูงสุดก่อน เพราะเราไม่แน่ใจว่ากระแสที่อยู่ในวงจรจะมีค่ามากหรือค่าน้อย เสร็จแล้วให้เรียนเอาแอมเอาสายของมัลติมิเตอร์ที่ตั้งย่านวัด DC มิลลิแอมเนี่ยไปต่อเข้าไปในวงจร โดยการต่ออนุกรมเข้าไปในวงจร อันนี้การต่ออนุกรมก็ต้องเปิดวงจรนะ เปิดวงจรฝั่งซีกที่เป็นขั้วบวกเอาไปต่อเข้ากับขั้วบวกของมิเตอร์สายบวกของมิเตอร์แล้วขั้วลบไปต่อเข้ากับจุดที่เราถอดออกมา อันนี้ค่าที่อ่านได้จึงน้อยเกินไปเนะเอาสายออกก่อน แล้วบิดสวิตช์เลือกย่านวัดไปไว้ที่ย่านวัดต่ำต่ำลงมา ที่ย่านวัดต่ำลงมาก็คือ ยี่สิบห้า มิลลิแอมจะต่อเข้าเอาสายมิเตอร์ต่อเข้าไปจุดที่เราเปิดวงจรออกมา ค่าที่เราอ่านได้จะอยู่ที่ หกจุดห้า มิลลิแอม นั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรขณะนี้ ในวงจรนี้ก็คือ หกจุดห้า มิลลิแอม เมื่อวัดเสร็จแล้วเลยก็เอาเอามิเตอร์ออก แล้วก็ต่อวงจรกลับไปที่ตำแหน่งเดิม แล้วก็บิดสวิตช์เลือกย่านวัดไปไว้ บิดสวิตช์เลือกย่านวัดของมัลติมิเตอร์ไปไว้ที่ตำแหน่ง off และเก็บเครื่องมือให้เรียบร้อย ปิดสวิตช์ supply DC supply